B
B เดี๋ยวเตรียมแคปเลยนะ ถ้าเสร็จนี่ครูจะให้เธอแคปคำตอบนะ
อ้าว
paper ก็คือ F ใช่ไหมที่โซเฟียบอกเมื่อกี้
F
Fabric คืออะไรอ่ะ
สุดท้ายมันคือ
Fabric
D
ผ้า
D
ผ้า
นะ
ผ้า
ผ้าก็ต้อง K เหรอ
D
K
เท
D หรือ K
เดี๋ยวแล้วอันแรกนี่คืออะไรอ่ะ ยางเดี๋ยวเข้าไปทีหลัง
ยา
grass
กระจก
I
ไอ
I metal เหล็ก
เหล็ก
J
J เนาะ
เหล็ก
stone หิน
หิน
E
E brick ก้อนอิฐอะ
ตัว C
C
E leather หนังสัตว์เหรอ
ตัว E ค่ะ
หนังสัตว์ก็ต้อง E อะเนาะตัว E R ว่ะขนแกะเหรอ ขน D dog ป่ะ
น่าจะดี
Ladder น่าจะดี
D
น่าจะดีค่ะ
D dog
เออไม่ใช่ครู
มันคืออะไร
ข้อ11เป็น D
เป็นอะไร
ข้อ11เป็น D
D dog อ่ะก็ D dog อ่ะครูพูด D dog อ่ะ
อะไรของตัวเบียร์
แสดงว่า rubber มันก็เหลือตัว A ตัวเดียวอ่ะ
ใช่
แต่มันไม่ใช่ยาง
เออแต่มันไม่ใช่ยางอ่ะ
ไม่ก็อันตัวเอหรือเปล่า
ถ้าเม็ดเท่า เปลี่ยนจากตัว J เป็นตัว A ได้ไหมคะ
เดี๋ยวนะ
ตัว
fabric เดี๋ยวนะ ตัว F คือมันก็เป็น paper ไม่ได้ แต่นี่มันเป็นเหล็ก หรือว่าอันนี้ลูกบอลยางนี่หรือเปล่า
ใช่
ใช
นั่นน่ะสิ
่
เออ
บอลยางสีน้ำตาล
อันนี้ก็เป็น
ได้
J แล้วไอ metal ก็เปลี่ยนเป็น A
เออ
เอ
จบ เออ อ่ะ cap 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 อ่ะ เดี๋ยวซูมให้นิดนึง cap เลย cap เลย อ่ะ ซูมแป๊บนึงอ่ะ อ่ะ อ่ะ อ่ะได้มากสุดแค่นี้อ่ะ cap cap เลย เอาไปตรวจอ่ะ cap เลย cap ค่ะ ให้เวลา cap ค่ะ
แคปแล้วค่ะ
ไม่ cap ให้ด้วยบอกก่อน
ว้าวคุณไม่แคปให้ด้วย
ได้
แล้วถ้าเกิดว่าคนแคปไม่เป็นล่ะคะ
cap เออเขาจะมีวิธีการ cap ถ้า cap ไม่เป็นก็มีวิธีหนึ่ง
ก็คือหยิบโทรศัพท์มาถ่าย
ตัวเองส่งมาให้เขาได้
ใช่ใช่ใช่
แค่นั้นแหละ จบ แค่นั้นแหละ นี่แค่นั้น อ่ะ โอเค ไปแล้วนะ save ไปก่อน เดี๋ยวลืม อ่ะ กด read มา stop สิ เออ อ่ะ โอเค เตรียมสมุดภาษาไทยให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้มีโจทย์ มีโจทย์ เครื่องหมายวรรคตอนจริงๆเคยเรียนไปแล้ว แต่ตอนนั้นเรียนแล้วทำเลยไม่ได้โจทย์เจาะลึกรอบนี้มาเจาะลึกเลยตัวไหนใช้อะไรทำอะไรยังไงที่ไหนเมื่อไหร่ยังไง อันนี้ครูเคยเปิดให้เธอรู้ยังไม่น่าจะเคยนะอ่ะ โอเค ตกลงฉันจะเปิดเธอไม่มีสิทธิ์
ครูครับ
อ่ะครับเดี๋ยวครูแชร์แป๊บฮะ
ยาหยา ในแชท
อะไรนะ
ยาหยาพิมพ์ในแชทว่าครูคะ
ครูคะแล้วไง
ไม่รู้ครับ
หนูจะบอกว่าแม่หนูไม่ได้ส่งสมุด
ก็ถ้าไม่มีสมุดไทยก็
ภาษาไทยมา
กระดาษรายงาน
ใช้กระดาษรายงานค่ะ
งาม
หนูจำไว้เลยนะอะไรที่ครูให้โจทย์อ่ะหนูไม่ต้องส่งกลับคืนมาตอนส่งงานนะเพราะมันไม่ใช่งานมันเป็นการโจทย์เฉยๆ
อีกแล้วเหรอ
เข้าใจไหม อย่างบางคนอ่ะชอบส่งอันที่โจทย์งานมาครูก็ต้องยัดใส่แฟ้มเหมือนเดิมแล้วก็ตีกลับไป เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นการโจทย์ที่ไม่ใช่งานที่ต้องเก็บคะแนนนะไม่ต้องเอามาโจทย์เนี่ยคือโจทย์ให้รู้ เนาะอ่ะโอเคมาเครื่องหมายวรรคตอนอันนี้เคยเห็นหรือยังสไลด์นี้
ไม่เคย
ไม่เคยโอเค
ยัง ไม่เคยไม่เคย
อ่ะเครื่องหมายวรรคตอนเขียนกลางหน้ากระดาษข้างบนเลยค่ะกลางหน้ากระดาษข้างบนค่ะ สมุดมีไหน ในโบมเธอนั่งแอนนั่นน่ะ กลางหน้ากระดาษข้างบนนะคะเครื่องหมายวรรคตอน เครื่องหมายวรรคตอน เสร็จยัง ในบูมเธอจดหรือยังเนี่ย
จะจดอยู่กับ
เครื่องหมายวรรคตอนนะคะ โอ้ถ้าจะได้ใช้ เมาส์ปากกาเหรอ ไม่เอาวุ่นวาย เครื่องหมายวรรคตอนนะคะตรงนี้นะคะ